สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ รีวิวจะส่งลูกค้าจังหวัดราชบุรีนะคะ วันนี้ก็ ขึ้นสไลด์ไปเท่ๆเลยนะคะ เลิกดีนะคะเก้าโมง ประมาณเก้าโมงครึ่งนะคะ ตอนนี้ นะคะ ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวออกเดินทางจะส่งลูกค้าจังหวัดราชบุรีก็ประมาณสามโมงครึ่งนะคะ ลูกค้าปลายทางนะคะ รอรับสินค้าได้เลยนะคะ อันนี้นะคะคันนี้ก็จะยาวอยู่เมตรเจ็ดสิบเลยนะคะไอ้กว้างเมตรเจ็ดสิบนะคะ ยาวสองเมตรเก้าสิบห้า เขียวเหนี่ยวทรัพย์นะคะ เดี๋ยวรอจะส่ง ถึงน่าจะประมาณบ่ายๆนะคะบ่ายๆเย็นๆนะคะ ราชบุรี
อำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรี
อำเภอปากท่อนะคะ จังหวัดราชบุรีนะคะ ลูกค้าปลายทางรอรับสินค้าได้เลยนะคะ